นายรับชวนใบเฟิร์นทำการบ้านที่เขาใหญ่แจงอย่าโยงแม่หมูบ่นคิดถึงค่ะ ไม่กี่วันก่อน เอาเขาใหญ่หวานมาก เพราะมีคู่รักอย่างพระหนุ่มนายณภัทรกับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก ไปเที่ยวด้วยกันพร้อมลงภาพอวดความสวีทให้กับแฟนๆได้กดไลค์กันรัวๆค่ะ ล่าสุดนายได้มาเล่าบรรยากาศความโรแมนติกของตัวเองกับแฟนสาวที่ผ่านมาว่า ไปเขาใหญ่ตั้งใจไปทำการบ้าน แต่ไม่ต้องคิดลึกนะครับ การบ้านของผมหมายถึงอ่านบท เพราะเรามีบทที่ต้องอ่านกันทั้งคู่ มันได้บรรยากาศแต่ไม่ได้ไปเที่ยวเลย ตั้งใจไปอ่านบทจริงๆ ใบเฟิร์นก็เข้าใจที่ไม่เที่ยว เพราะเราไปทำงาน เราชอบเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ มันมีสมาธิและผ่อนคลาย ในตอนนี้เปิดกล้องแล้วก็ต่างคนต่างทำงาน แต่ยอมรับว่ามองใบเฟิร์นมากกว่ามองบทส่วนรองเท้าคู่ เสื้อคู่ไม่ได้นัดหรือเตรียมกันเลย ต่างคนต่างใส่แต่บังเอิญออกมาเหมือนกัน ตรงกันพอดีแค่นั้นเองค่ะ ส่วนที่แม่หมูลงรูปคู่ในตอนเด็กรัวๆ พร้อมตอบคอมเมนต์ FC เชิงบ่นคิดถึงลูก จนหลายคนบอกว่าแม่ลูกมีปัญหากันหรือเปล่า งานนี้นายตอบชัดเจนแล้วค่ะว่าอย่าเอามาโยงกันเลย มันไม่มีอะไร ทุกวันนี้ก็เจอกันตลอดอยู่บ้านเดียวกันจริงๆ คุณแม่ลงรูปเยอะแบบนี้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรหรอก ตอนนี้แม่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและคอย support ส่งกำลังใจมาให้ ขอบคุณทุกคน แต่อย่าโยงจริงๆ มันไม่มีอะไร อย่างวันแม่ผมก็เข้าไปไหว้แม่ ส่วนใบเฟิร์นก็เข้าไปเหมือนกัน แต่คนละรอบ ไม่มีปัญหาอะไรเลยจริงๆค่ะ ก็อย่าโยงทุกคนโอเค และมีความสุขดีค่ะ